วันนี้บังจะมาสอนวิธีทำเสลอปี้ด้วยกาแฟถุงกระดาษนะครับนี่สำหรับใครที่หาอุปกรณ์ทำไม่ได้นะครับสามารถใช้กาแฟถุงกระดาษที่เรากินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เอามาทำได้นะครับโดยที่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นถุงเย็นแบบนี้นะครับวิธีการสังเกตถุงเย็นก็คือถ้าเราเอาเล็บจิกเนี่ยมันจะยืดแบบนี้นะครับถ้าถุงร้อนมันทำไม่ได้และขั้นตอนการทำนะครับก่อนอื่นให้เราเนี่ยเอากระดาษมันออกมาแบบนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็เอาน้ำแข็งเติมลงไปในถุงนอกแบบนี้นะครับอันนี้บางจะเรียกเป็นถุงนอกนะครับส่วนถุงเย็นเมื่อกี้มันคือถุงในครับเนี่ย หลังจากเติมน้ำแข็งบวกกับน้ำนิดหน่อยก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งถุงครับนี่ขั้นตอนต่อไปนะครับเราเอามือคว้ามันออกมาแบบนี้นะครับนี่ให้เป็นรูโบแบบนี้ครับจากนั้นก็เอาถุงเย็นเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเทโค้กลงไปในถุงเย็นนะครับ หลังจากที่เราใส่โค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทำการไล่อากาศที่อยู่ในถุงให้หมดนะครับจากนั้นก็หายางเส้นมามัดปากให้แน่นนะครับ และต่อไปก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเกลือครับถ้าใครไม่มีเกลือเม็ดแบบนี้ก็สามารถใช้เกลือป่นได้นะครับนี่ใส่ไปประมาณครึ่งแก้วครับจากนั้นก็เอาถุงโค้กที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปแบบนี้ครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับเพื่อที่จะได้เห็นแบบง่ายๆชัดๆนะครับนี่อันนี้บางยังไม่ได้ทำให้มันแข็งนะครับนี่วิธีการทำก็คือเราจะเอามาใส่แบบนี้แล้วก็ทำการเขย่าแบบนี้ครับประมาณ5นาที สังเกตนะครับน้ำแข็งเนี่ยที่เห็นว่ามีน้ำเยอะเพราะว่าบางเติมน้ำไปนิดนึงนะครับถ้าหากว่าน้ำน้อยมันจะเขย่ายากหน่อยนะครับนี่ทำการเขย่าแบบนี้ประมาณ5นาทีครับถ้าใครไม่ถนัดเขย่าแบบนี้ก็สามารถใช้วิธีการตอกได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นการตอกยังไง สำหรับใครที่เขย่าท่าเมื่อกี้แล้วรู้สึกเย็นมือเนี่ยสามารถทำท่านี้ได้นะครับนี่ท่านี้ มันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันไม่เย็นมือครับอันนี้เรียกว่าท่าตอกหรือว่าท่าตำนะครับ หลังจากผ่านไป4นาทีบางคิดว่าน่าจะได้นะครับนี่วิธีดูว่าโอเคหรือยังให้ดูง่ายๆครับถ้าหากว่ามันยังมี น้ำโค้กที่ยังไม่แข็งตัวคือมันยังเป็นน้ำเหลวๆอยู่อันนั้นคือยังใช้ไม่ได้นะครับแต่อันนี้มันแข็งแบบสมบูรณ์แบบแล้วครับอันนี้คือสามารถเอามากินได้เลยครับแล้วถ้าใครอยากกินแบบง่ายๆนะครับก็สามารถเปิดถุงเอาหลอดปักแล้วก็ดูดได้เลยครับแต่ถ้าหากว่าใครจะเทใส่แก้วก็ควรระวังมันหกด้วยนะครับอันนี้เมื่อกี้บังทิ้งไว้ประมาณ1นาทีครับตอนนี้มันก็เริ่มละลายแล้วนะครับนี่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้บังแนะนำให้ทำการเขย่าเพิ่มนะครับดูสิครับนี่มันยังมีส่วนที่เหลวๆอยู่ครับนี่ ดูนะครับนี่ถ้าหากว่ามันเหลวต้องเททิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะครับนี่ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้นะครับลองมาดูแบบใกล้ๆนะครับดูครับเนียนแค่ไหนก็ลองดูเอาเองครับ